อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
กราบระลึกถึงคุณอันประเสริฐของพระพุทธเจ้า
สวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ
กราบระลึกถึงคุณอันประเสริฐของพระธรรม
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ
กราบระลึกถึงคุณอันประเสริฐของพระสงฆ์
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โยโสตถาคตโตอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโต โลกวิทู อนุตตรโปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวา โยอิมังโลกังสเทวกังสมารกังสพรหมกัง สัสสมณพรามณิงปะชังสเทวมนุสังสยังอภิญญาสจิกตวาภเวเทสิ โยธัมมังเทเสสิอาทิกัลยาณังมาเชกัลยาณังปริโยสานกัลยาณัง สัทธังสัพยัญชนะเกวระปริปุณังปริสุทธังพระมจริยังประกาเสสิ ตมหังภะคะวันตังอภิปูชยามิตมหังภะคะวันตังศิรสานามามิ
กราบระลึกถึงคุณอันประเสริฐของพระพุทธเจ้า
โยโสสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะ ยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยหิตมหังธัมมังอภิปูชยามิตมหังธัมมังศิรสานามามิ
กราบระลึกถึงคุณอันประเสริฐของพระธรรม
โยโสสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนโยปาหุเนโย ทักขิเนโย อัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสะตมหังสังฆังอภิปูชยามิตมหังสังฆังศิรสานามามิ
กราบระลึกถึงคุณอันประเสริฐของพระสงฆ์
จิตาปรินิพุตัมปิตังภะคะวันตังอุทิสะอรหันตังสัมมาสัมพุทธัง สัทธาอาคารสมาอนาคาริยังปะปชิตา ตัสมิงภะคะวติพรัมมจริยังจารามะภิกขุณีนางสิกขาสาชีวสมาปันนา ตังโนพรัมมจริยังอิมาสเกวลาสทุกขขันธาสอันตกิริยายะสังวัตตุติ ทัสสะยิเมภิกขเวธัมมาปปชิเตนะอภิหังปัจจเวคิตาภาเววานิยมหิอัจฉุปะคะโตติปารปฏิพัทธาเมชีวิกาติ อัญโยเมอากาโปกรณิโยติ กาจิโนโคเมอัตตสีลโตนะอุปวัตติติ กาจิโนโกมังอนุวิจวินยุสัพพมจารี สีระโตนะอุปวัฏันติติ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโวติ กัมมัสสะโกหิกัมมทายาโท กัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโน ยังกัมมังกริสามิ กัลยาณังวาปะปะกังวา ตัสสะทายาโทภวิสามิติ กะทัมพุตัสสะเมรติงทิวาวิติปตันติติ กาจิโนโคหังสุญญาคาเรอภิรมามิติ อัตถิโนโคเมอุตริมานุสธรรมาอาลามาริยายานาทัสสนะวิเศโสอธิคโต โสหังปัจฉิเมกาเดสะพระมจารีหิ พุทโธนามังกุภาวิสามิติอิเมโคภิกขเวทัสสะธัมมาปปจิเตนะอภินังปัจจเวคิตาภาติ ปฏิสังขายโยนิโสจีวรังปฏิเสวามิ ยาวาเทวาสีตัสสะปฏิฆาตายะ ปุณหาสะปฏิฆาตายะ ดังสมากาสวาตาตปะสิริงสปะสัมผัสสานังปฏิฆาตายะ ยาวะเทวะหิริโกปินาปฏิชาธนาตังปฏิสังขายโยนิโสปินทปาตังปฏิเสวามิ เนวะทวายะนามาทายะนามันตนายะนาวิภูสนายะ ยาวะเทวะอิมัสสกายาสถิติยายาปนายาวิหิงสุปรติยาพรหมจริยานุกหายะ อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังกามินวันจะเวทนังนาอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภวิสติอนวัจจตาจะภาสุวิหารโรจาติ ปฏิสังขายโยนิโสเสนาสนังปฏิเสวามิ ยาวะเทวะสีตัสสะปฏิฆาตายะ อุณหัสสะปฏิฆาตายะ ดังสมะกัสสวาตาตปะสิริงสปะสัมผัสสานังปฏิฆาตายะ ยาวะเทวาอุตุปริสยวิโนทนังปฏิสัลลานารามัตตังปฏิสังขายโยนิโสคิลานปัจจยะเภสัชปริคารังปฏิเสวามิ ยาวะเทวะอุปันนานังเวยาภาธิกานังเวทนานังปฏิฆาตายะ อัพยาปัจจปรมตายาติ ยะถาปัจจยังปวัตตมานังธาตุมัตตเมเวตังยาทิทางจีวรังตตุปะพุญชโกจะปุคโล ธาตุมัตตโกนิสัตโตนิชีโวสุญโย สัพพานิปนาอิมานิจีวรานิอชิคุชนิยานิ อิมังปูติกายังปัตตวาอติวิยาชิคุชนิยานิชายันติ ยะถาปัจจยังปวัตตมานังธาตุมัตตเมเวตัง ยาทิทางปินตปาโตตตุปปุญชโกจะปุคโล ธาตุมัตตโกนิสัตโตนิชีโวสุญโย สาโพปนายังปินตปาโตอชิคุชนิโย อิมังปูติกายังปัตตวาอติวิยาชิคุชนิโยชายาติ ยะถาปัจจยังปวัตตมานังธาตุมัตตเมเวตัง ยาทิทางเสนาสนังตตุปปุญชโกจะปุคโล ธาตุมัตตโกนิสัตโตนิชีโวสุญโย สัพพานิปนาอิมานิเสนาสนานิอชิคุชนิยานิ อิมังปูติกายังปัตตวาอติวิยาชิคุชนิยานิชายันติยะถาปัจจยังปวัตตมานังธาตุมัตตเมเวตัง ยะทิทางคิลานปัจจยะเภสัชปริคาโรตตุปปุญชโกจะปุคโล ธาตุมัตตโกนิสัตโตนิชีโวสุญโย
สัพโพปนายังคิลานปัจจยเภสัชปริคาโรอชิทุชนิโย อิมังปูติกายังปัตตวาอติวิยชิทุชนิโยชายติ
เยสันตจิตตานิปกาสติ
มันโตจะชายโน สัมมาธัมมังวิปัสสันติกาเมสุอนาเปขิโน ผู้มีจิตสงบมีปัญญาเครื่องรักษาตัวมีสติเป็นผู้เพ่งพินิจไม่เยื่อใยในกามย่อมเห็นธรรมโดยชอบ
อิทะภิกขเว
อริยสาวโกปฏิจจสมุปปาทัญเยวะสาธุกังโยนิโสมนสิกโรติอิมัสสมิงสติอิทังโหติอิมัสสุปาทาอิทังอุปัชชติ อิมัสสมิงอสติอิทังนะโหติอิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชติยะทิทังอวิชชาปัจจยาสังขาราสังขารปัจจยาวิญญาณัง วิญญาณปัจจยานามรูปัง นามรูปปัจจยาสลายตนัง สลายตนะปัจจยาผัสโส ผัสสะปัจจยาเวทนา เวทนาปัจจยาตัณหาตัณหาปัจจยาอุปาทานังอุปาทานะปัจจยาภโว ภาวะปัจจยาชาติ ชาติปัจจยาชรามรณังโสกปริเทวะทุกขโทมนัสสุปายาสาสัมภวันติเอวเมตัสสะเกวลัสสะทุกขขันธัสสะสมุทโยโหติอวิชชายตเววะอเสสวิราคนิโรธา สังขารนิโรโท สังขารนิโรธาวิญญาณนิโรโท วิญญาณนิโรธา นามรูปนิโรโท นามรูปนิโรธาสลายตนะนิโรโท สลายตนะนิโรธาผัสสะนิโรโท ผัสสะนิโรธาเวทนานิโรโท เวทนานิโรธาตัณหานิโรโท ตัณหานิโรธาอุปาทานนิโรโท อุป ปาทานนิโรธาภาวนิโรโธ ภาวนิโรธา ชาตินิโรโธ ชาตินิโรธา ชรามรณังโสกปริเทวะทุกขโทมนัสสุปายาสานิรุชันติเอวเมตัสสะเกวลัสสะทุกขขันธัสสะนิโรโธโหติติ
หนึ่งอนิจจโตขัน
ธ์ห้าไม่เที่ยงนิพพาน
นิจจังเที่ยงสองทุกขโตขันธ์ห้าเป็นทุกข์
เป็นอยู่ยากเป็นอยู่ไม่ได้
นิพพานสุขังสุขสามโรคโต
ขันธ์ห้าเป็นโรคเป็นสิ่งเสียดแทง
นิพพานอโรคยังไม่มีโรคไม่เสียแทงสี่คันธโตขันธ์ห้าเป็นหัวฝีนิพพานนิขันโดไม่เป็นหัวฝีห้าสันทโต
ขันธ์ห้าเป็นลูกศร
นิพพานนิสันลังไม่เป็นลูกศรหกอาคโตขันธ์ห้าลำบากนิพพานอนาโคไม่ลำบากเจ็ดอาภาคโตขันธ์ห้าเบียดเบียนยิ่งนิพพานอาภาโทไม่เบียดเบียนยิ่งแปดปะระโตขันธ์ห้าเป็นอื่นไปนิพพานอปรปัจจยังไม่มีปัจจัยให้เป็นอย่างอื่นเก้าปะโลกโตขันธ์ห้าสลายหมดนิพพานอปะโลกธัมโมไม่สลายหมดเป็นธรรมดาสิบอิติโตขันธ์ห้า
เป็นเสนียด
นิพพานอมิติกังไม่เป็นเสนียดสิบเอ็ดอุปัฏฐวโตขันธ์ห้า
เป็นอุบาท
นิพพานอนุปัฏฐวังไม่เป็นอุบาทสิบสองพยโต
ขันธ์ห้าเป็นภัย
นิพพานอภยังไม่เป็นภัยสิบสามปัสสะคโต
ขันธ์ห้าเป็นอุปสรรค
นิพพานอนุปสังคังไม่เป็นอุปสรรคสิบสี่จระโต ขันธ์ห้าหวั่นไหว นิพพานอัจจรังไม่หวั่นไหวสิบห้าปัมพังคะโต ขันธ์ห้าพังหมดนิพพานอัปปะพังคังไม่ผุพังสิบหกอัตุวะโต ขันธ์ห้าไม่ยั่งยืนนิพพานทุวังยั่งยืนสิบเจ็ดอัตตานะโต ขันธ์ห้าไม่เป็นที่ต้านทานนิพพานตานังเป็นที่ต้านทานสิบแปดอเรนะโต ขันธ์ห้าไม่เป็นที่ป้องกันนิพพานเรนังเป็นที่ป้องกันสิบเก้าอัปสรณโต ขันธ์ห้าไม่เป็นที่พึ่งนิพพานสารนังเป็นที่พึ่งยี่สิบริตโต ขันธ์ห้าว่างนิพพานอริตังไม่ว่างยี่สิบเอ็ดตุจโต ขันธ์ห้าเปล่านิพพานอตุชังไม่เปล่ายี่สิบสองสุญญโต ขันธ์ห้า
ว่างจากบุคคลว่างจากอัตตาและของของอัตตา
นิพพานปรมังสุญญังว่างจากอัตตาและของของอัตตาอย่างยิ่งยี่สิบสามอนัตตโต ขันธ์ห้าไม่เป็นตัวตนไม่เป็นอัตตา
ไม่เป็นใครทั้งสิ้น
นิพพานปรมัตถังมีประโยชน์อย่างยิ่งยี่สิบสี่อาทินวโต ขันธ์ห้าเป็นโทษนิพพานอนาทินวังไม่มีโทษยี่สิบห้าวิปริณามธรรมโต ขันธ์ห้ามีความแปรปรวนเป็นธรรมดานิพพานอวิปริณามธรรมังไม่แปรปรวนเป็นธรรมดายี่สิบหกอสารกโต ขันธ์ห้าไม่มีแก่นสารสาระนิพพานสารังมีแก่นสารสาระยี่สิบเจ็ดอัคคมูลโต ข ขันธ์ห้าเป็นรากเหง้าของความลำบาก นิพพานอนาคมูลังไม่เป็นรากเหง้าของความลำบากยี่สิบแปดวัฏกโต ขันธ์ห้า
เป็นเพชฌฆาต
นิพพานอวัฏกังไม่เป็นเพชฌฆาตยี่สิบเก้าวิภวโต ขันธ์ห้าเสื่อมนิพพานอวิภวังไม่เสื่อมสามสิบสาสวโต ขันธ์ห้าเพื่อการวนเวียนในกิเลสกรรมวิบากนิพพานอนาสวังไม่วนเวียนในกิเลสกรรมวิบากสามสิบเอ็ดสังขตโต ขันธ์ห้ากระทำร่วมกันแล้วนิพพานอสังขตังไม่กระทำร่วมแล้วสามสิบสองมารามิสโต ขันธ์ห้าเป็นเหยื่อแห่งมารนิพพานนิรามิสังไม่มีเหยื่อแห่งมารสามสิบสามชาติธรรมโต ขันธ์ห้า มีความเกิดเป็นธรรมดานิพพานอาชาตังไม่เกิดสามสิบสี่ชราธรรมโต ขันธ์ห้ามีความแก่เป็นธรรมดานิพพานอาชรัง
ไม่แก่
สามสิบห้าพยาธิธรรมโต ขันธ์ห้ามีความป่วยไข้เป็นธรรมดานิพพานอภยาธิธรรมังไม่ป่วยไข้เป็นธรรมดาสามสิบหกมรณะธรรมโต ขันธ์ห้ามีความตายเป็นธรรมดานิพพานอมตัง
ไม่ตาย
สามสิบเจ็ดโสกธรรมโต ขันธ์ห้ามีความเศร้าโศกเป็นธรรมดานิพพานอโศกัง
ไม่โศก
สามสิบแปดปริเทวธรรมโต
ขันธ์ห้ามีความร่ำไรรำพันเป็นธรรมดา
นิพพานอปริเทวัง
ไม่ร่ำไรรำพัน
สามสิบเก้าอุปายาสธรรมโต ขันธ์ห้ามีความคับแค้นใจเป็นธรรมดานิพพานอนุปายาสัง
ไม่คับแค้นใจ
สี่สิบสั กิเลสิกธรรมโต ขันธ์ห้ามีกิเลสเครื่องเศร้าหมองเป็นธรรมดานิพพานอสังกิริทังไม่มีกิเลสเครื่องเศร้าหมอง กรณียมัตถกุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมจะสะโกอุชูจะสุหุชูจะสุวโจจะสมุตุอนัตติมานิสันตุสโกจะสุภโรจะอัปปกิจโจจะสันลหุกวุติสันตินทริโยจะนิปโกจะอัปปะคะโปปุเรสุอนันุคินโตนะจะคุธังสมาจเรกินจิเยนะวินยูปะเรอุปวะเทยุงสุขิโนวาเคมิโนโหตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตาเยเกจิปานะภูตาติตสาวาทาวราวาอนวเสสาธิคาวาเยมหันตาวามัชฌิมารัสกาอนุกทูราติทาวาเยจะอติทาเยจะทุเรวสันติอวิทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาสาเพสัตตาภวันตุสุขิตาตานะปโรปรังนิโกเพทนาติมันเยทกะทจินังกินจิพยาโรสนาปฏิกสัญญาณายมัญญาสตุขมิเชยมาตายถานิยังปุตตังอายุสาเอกปุตตมนุรักเขเอวัมปิสัพพภูเตสุมาณสัมภาวะเยอปริมาณังเมตตัญจะสัพพโลกัสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณังอุทังอโทจติริยันจะอสัมภาทังอเวรังอสปัตตังติทังจรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตาสวิคตมินโตเอตังสติงอธิ เทยพรัมมเมตังวิหารังอิทมาหุทิฏฐิจานุปกรรมศีลวาทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวิเนยเคทังนะหิชาตุคัมปเสยังปุณเรติติ พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน
กราบระลึกถึงคุณอันประเสริฐของพระพุทธเจ้า
พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วข้าพเจ้านมัสการพระธรรม
กราบระลึกถึงคุณอันประเสริฐของพระธรรม
พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์
กราบระลึกถึงคุณอันประเสริฐของพระสงฆ์
ข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาน้ำใจอันประเสริฐและคุณงามความดีทั้งหลายที่มีอยู่ในมารดาบิดา
กราบระลึกถึงคุณมารดาบิดาทุกภพชาติ
ข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาน้ำใจอันประเสริฐและคุณงามความดีทั้งหลายที่มีอยู่ในครูบาอาจารย์
กราบระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ทุกภพชาติ